ปืนปืนยิงปืน
สวยดันไปดันไปดันไป
เออได้เล่นแล้วหน่อยเว้ย
กระทิงด้วย เพื่อนแกล้งซูมขึ้นไปนับเขาที่กี่คนลองนับเขาดิ
ผู้ใหญ่บ้านอะไรเงี้ย
กล่องมันไม่ลอยแล้วปะ
พยายามถ้าเขาอยู่ถ้าอยู่ฝั่งนู้นนะพยายามชิดขวาไว้ชิดขวาข้างนี้ไว้
เล่นเล่นเนินอ่ะพี่
เล่นเนินเหรอ
ใช่ไหม
สิบสองพี่เปียกสิบสอง
ถ้า ถ้าเขาเข้าถ้าเข้าเข้ามาเราชิดขวาเนี่ยชิดขวาตรงนี้มาเนี่ย
สิบสอง
เพื่อตบเอาเนินนะตบเอาเนินนะ
อาวุธหาย
วิ่งสวนเข้าไปนะไม้ไม้วิ่งสวนเข้าไปนะไม่ต้องไม่ต้องหยุดเล่นอ่ะไม้วิ่งสวนไปก่อน
มึงอย่ายอมเสียเนินมึงยอมเสียเนิน
ก่อนอย่าตีก่อนไม่ว่าไม้ไม่ว่าปากแหละอย่าตีก่อน
เออแบบ
ไปไปอยู่ใน position ที่ดีกว่าก่อน
นะมาแล้วมาแล้วมาแล้วนะ
มามามาหน่อยเว้ยหน่อยเว้ยมานี่
ขบวนขบวนขบวนเรา
ขวนขวน
เอาขึ้นขวาขึ้นขวาดิขึ้นขวาดิขึ้นขวาดิ
ไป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 
แล้วคดีควักปืนควักปืนควักปืนยิงมัน
ตบเลยตบเลยตบเลย
ตบเลยตบเลย
ปืนปืน
มานี่มา
ปืนยิงปืน
ดันลงไปดันลงไป
ปืนยิงไม่ได้ปืนปืนยิง
ดันลงไปเราได้เปรียบแล้วดันลงไปดันลงดันลงไปเราได้เปรียบ
ปืนยิงปืนปืนยิงปืน
สวยดันไปดันไปดันไป
เปียกเราดักหน้าดักหน้าดักหน้าเรา
เอาตัวลุดเอาตัวลุดไปไปทุบหน้าไปทุบหน้าพี่เปียกระวัง
ถอยมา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 เอฟเอฟถอยมาเอฟถอยมา
เปิดตายเปิดตายเปิดตาย
เพื่อนตายเพื่อนตาย
ชุบชุบเพื่อนหน่อย
อุ้มเพื่อนมาอุ้มเพื่อนกลับมา
เนินมาวนกลับขึ้นเนินมาวนกลับขึ้นเนินมา
แม่กระดิ่งมานี่มานี่
ค่อยเล่นค่อยเล่นใจเย็นไม่ต้องรีบเอา
ไปตรงกล่องไปตรงกล่องนี่แม่กันนิ้ง
ขอโทษ
พี่ตายพี่ตาย เฮ้ยพี่ตายพี่ตาย ดีหน่อยดีหน่อย
ไปครบไปครบไปครบคนนึงครบคนนึง
เฮ้ยอย่าแยกกันอย่าแยกกันเรียกกันหน่อยเรียกกันหน่อย
กันอย่าแยกกัน
มาตรงต้นไม้มาตรงต้นไม้มาตรงต้นไม้
มาต้นไม้มาต้นไม้
ครบครบต้นหู้ครบต้นหู้มาตรงต้นไม้มาตรงต้นไม้เรียกกลับมา
มาตรงนี้กลับมาตรงนี้กลับมา
กลับมาตรงต้นไม้
โอ้ยม่วงมาม่วงมาดิเพื่อนล้วนเลย
มาตรงต้นไม้เรียกเพื่อนกลับมาเพื่อนเรียกเพื่อนกลับมาตรงต้นไม้
กลับมาตรงต้นไม้กลับมาตรงต้น
เอามาดิ
มึงอย่างเงี้ยมึงเรียกเพื่อนกลับมาด้วยมึงเรียกเพื่อนกลับมาด้วย
แม่กระดิ่งเล่นกัน
ชุบเอฟดีชุบเอฟดี
เอ้ยเอาดิแม่กระดิ่งเล่นด้วยกัน
ดันเลย
ดันออกมาดันออกมาด้วยดันออกมาด้วย
อย่ายืนนิ่งดิอย่ายืนนิ่งอย่ายืนนิ่ง
เพื่อนเลย
ไว้โซนไว้โซนไว้
ไอเสียง
เล่นด้วยกันก่อนเล่นด้วยกันก่อน
คุยกันดีมึงคุยกันหน่อย
ม่วงมารีเพื่อนด้วยม่วงใครมึงว่างมารีเพื่อนด้วย
ดันขึ้นมาดันขึ้นมา
ครบครบหน่อยครบหน่อย
พี่ตายพี่ตายตรงกล่อง
มีเอาตัวชุบ
มึงไล่ตัวชุบดิมึงไล่ตัวชุบดิจะหมดแล้วไล่ตัวชุบไล่ตัวชุบดันออกไป
เอาดิไม่มีอะไรเลย
ไปเดินไปเล่นเดินไปเล่นไม่ต้องเล่นไปเล่นไปเล่นเลยเดินไปเล่นเลยเขาจะหมดแล้ว
ชุบต้นไม้นะชุบต้นไม้
เอ้ยไม่อย่าเล่นหนึ่งหนึ่งเด้ไม่อย่าหนึ่งหนึ่งอย่าหนึ่งหนึ่ง
เอฟน้องมาตัวนี้ดิพี่จะตาย
เพื่อนล้มเยอะว่ะ
ไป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 จะหมดแล้วจะหมดแล้วจะหมดแล้วอย่าปล่อยเพื่อนนอนอย่าปล่อยเพื่อนนอน
เอาดิเอาดิเอาดิ
หน่อยกันหน่อย
มาอยู่กับไมเนอร์พี่มาอยู่ ไมเนอร์ช่วยพี่เลยดิไอ้ตรงเนี้ย
ผมผมผมชุบอยู่ผมชุบอยู่ผมชุบอยู่
ไม้อะไม้อะไม้อะเล่นอย่างงี้
ขอโทษ
คุยกัน
มามามาคุยคุยกันหน่อยคุยกันหน่อยใครจะเล่นอ่ะ
คุยกันหน่อยครับ
สวยตาย
มามามานี่นี่เจพี่เล็กพี่เล็ก
จะเงียบทำไม
ได้เหลือพี่คนละพี่
ตัวเดียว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 ค่อยๆเล่นตัวเดียว
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
ระวังไม้ระวังไม้
เอามีดเล่นเอามีดเล่นเอามีดเล่นชุบเจ้าหน่อยได้
เนินหน้าเนินหน้า
ขึ้นไปขึ้นไปอย่าอยู่ใต้เนิน
เบิร์ดเอามีดเบิร์ดมีดเบิร์ดไป
ตายตายตาย
เพื่อนลุกหมดยังเพื่อนลุกหมดยังลุกหมดแล้ว
ลงหมดแล้วหมดแล้วลงหมดแล้ว
ไอ้เหี้ยกูไม่ได้เล่นสักแอะ